ได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บพุทธมอสามอย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันเพราะทำทุกงานในเส้นทางนี้สักชุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงเป็นดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าปัญหาอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเอเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา
หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง งาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาหาส่ง ให้ได้พอพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ก็ดีใจ พอยืนงงก็หัวราวงหรือเฝ้าวงหมอลำ หัวหน้าบรรหารอีลาพอรำพอร้องได้บ่ ต่อไปก็ได้อยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือลางป่วยลังสา บอกถึงว่าพ่อปสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำแต่เรียนรอเรียนฟ้อนก่อนลำแต่ก็ลังเถื่อมี เอฟซี เขา กราบตรงตักผู้พาวและก็เสียหลานสาว มาห่อฝัน มาลังหัน
จ๋าจ๋าจ๋าแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงของใครลูกใครร้องต้นฉบับ
พี่อุ๋งอิงค่ะ
แล้วพี่อุ๋งอิงคือคนไหนล่ะลูก มาไหม คนนี้เหรอหนูชอบไหมหนูชอบพี่เขาไหม
ชอบค่ะ
อย่าบอกว่าไม่ชอบนะเพราะว่าพี่เขากำลังหน้าลาอยู่
หนาลายอีหลีแล้วค่ะน้องลงมาลายอีก
<laughs> ไม่เพราะเพราะไปอีกเวอร์ชันหนึ่งลูกเพราะไปอีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าหนูจะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งหนูก็สามารถทำได้แต่ต้นฉบับมันจะมีอยู่บางคำเนาะแต่หนูทำดีมากทั้งพี่ทั้งน้องเขาอวยพรให้หนูจง เดินทางสายนี้ให้ลูกทุ่งเรากลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะลูก
ใช่
เอออ่ะขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองนะครับนี่น้องเลิฟ
เออ โอเค
นี่
ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับวันข้างหน้าขอให้คุณทั้งสองครับเป็นซุปเปอร์สตาร์วงการลูกทุ่งอ่า
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเป็นเป็นอีก
เวอร์ชั่นสำเนียงภาคกลาง
ที่จริงลูกทุ่งมัน มันไปช่วงหนึ่งมันจะเป็นระยะของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นสตริงลูกกรุง
ใช่
อ่ะ
หมอลำจะขึ้นเป็นช่วง
พ่อหูบ่
จ้า
ล่าร้องเพลงใดก็ย้อนลูกทุ่งนี่เด้
ตั้งสั้นแล้ว
นานไง
เออ
แม่น
ได้ลูกทุ่งเออสำเนียง
ก่อนสิมาร้องหมอลำล่ะก็ร้องลูกทุ่งนี่นี่
ลองลูกทุ่งมาก่อน
แหมตะล่องตะล่องหมอลำเสมอยี่หลักกันยังเป็นลูกทุ่งอยู่ได้บางคำ
แม่ถ่ายคลิปอยู่ แม่จ๋าถ่ายคลิปอยู่ค่
อ่ะนั่นก็คือ
นี่แหละ
ะ
คือความ
นี่
จ้า
ความพยายามความใฝ่ฝัน
ใช่ และตอนนี้ก็
ศึกษาหา
รอแม่
โชค
ประสบการณ์
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ดีก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี
รอรอหนูเล่นรอแม่ได้ไหมคะ
หรือทางช่องยูทูบต่างๆก็ทำทำงานเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะสืบสานงานต่อ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอแป๊บหนึ่งนะ
ใช่
สวยมาก
ศาสตร์ด้านศิลป์ศิลปะการแสดงทุกวัน
ครับ
เป็นไงครับพี่น้อง
นี้เขาพูดไม่ได้แล้วว่าชีวิตศิลปินเป็นเป็น
ไปค่ะเดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำอีกก่อนนะคะเดี๋ยวบอกกันคลิปหน้า
แต่ก่อนเราก็ คิดในใจอยู่นะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
เฮาอยู่น้ำ